ถอยหลังอาทีบเก่งมากครับเอาอีก ถอยหลัง
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
จ๋า ต่อเร็วทีบต่อ
ที่ท่านทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน
โอ้บีบแต่ทีนึงไม่เอาจับแทนจับแทนครับ
เป็นแม่ของพสกนิกรชาวไทยทั่วประเทศ ทรงเป็นแบบอย่างเป็นแม่แบบเป็นต้นแบบที่ดีที่
นี่จับตรงนี้ ทีบ
สตรีไทยทุกคนควรที่จะน้อมนำมาเป็นแบบอย่างนะคะ
ใช่ตะกร้า อันนี้ตัวอะไร
สมาคมแม่บ้าน มหาดไทยนะคะ
bird bird โอ้
ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ bird bird ขี่ดีๆลูก
สตรีไม่ว่าสังคมเนี่ยมาตลอด
ถีบถอยหลัง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจะเป็นกำลังที่สำคัญที่จะช่วย
ถีบ ถอยหลัง
การ
ถ
ทำงานขอีงท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
บ เก่งมากลูก
ได้รับ ความ กรุณาจากสภาสตรีที่
ถอยหลัง เท้าระวังลูก
เชิญชวนบอกว่าเราสตรีทั่วไทยทั้งประเทศน่าจะแสดงพลังนะคะ
ถีบ หมดแรงยัง
เหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีเป็นหนึ่งใน
เก่งมากครับ
76 จังหวัดที่ได้มีโอกาสได้
ถอยหลังอีก ถีบ
ร่วมกิจกรรมในวัน 10 ปีสภาสตรีไทย
โอ้โห
เหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีมีความภาคภูมิใจที่ได้มีกิจกรรม
จับตรงนี้ครับลูก ครับจับตรงนี้จับตรงนี้
โครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้า
ถีบ ไปจับอะไรตรงเบรกล่ะ
เนื่องในวัน ครบรอบ 80 พรรษาในวันที่
ถีบ
12 สิงหา 2555 นี้นะคะซึ่งโครงการปฏิบัติธรรมเนี่ยได้สอดคล้องกับ
จับอันนี้เบรกเบรกอันนี้เบรก เบรก
พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าใน
ถีบถีบ
4 ข้อ หากว่า
ถอยหลัง
ครอบครัวนะคะมีความรักความเข้าใจแล้วก็มีธรรมะ
ถีบ ถอยหลังอีก
ประจำใจก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวให้มีความสุขได้ค่ะ
<laughs> บ๊ายบายให้ป๊าป๊าหน่อย จุ๊บด้วยโอ้โห ถอยหลัง
สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์
ถีบ ถีบยัง
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
หนึ่งสองสาม
ได้จัดงานวันสตรีไทยมาอย่างต่อเนื่อง
เอาใหม่เอาใหม่
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช
หนึ่ง
2546 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ขายังไม่ถึงจะอยากถีบ
นับเป็นปีที่ 10 โดยกำหนดแนวคิดในการจัดงานปีนี้
อาทิตย์ โอ้โห
10 ปีวันสตรีไทย พึงทำหน้าที่แม่ให้สมบูรณ์ แม่บ้านให้ดี
จุ๊บทีหนึ่งได้ปะ
รักษาเอกลักษณ์ความเป็นสตรีไทย
จุ๊บทีหนึ่งได้ปะ
และฝึกฝนตนเอง เพื่อสนองแนวพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
หมุนมาทางนี้
พระบรมราชินีนาถ
โอ้โหต้องคอเอียงด้วยพอยัง
งานวันสตรีไทยประจำปี 2555 เน้นรูปแบบการพลังภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน
โอ้ ไม่เอาขาเข้าทางนี้สิลูก
ทั้งจากภาครัฐ
เอาขาออกมา
และหน่วยงานภาคเอกชน องค์กรสตรีหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ
อาทิพย์ ทิพย์
ดิฉันได้รับมอบหมายให้สถาบันภาคเศรษฐกิจและสถาบันการเงิน
ทำอะไรอ่ะ ทรงตัวเก่งเนาะ
ซึ่งในปีนี้เราได้ร่วมกับหอทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็
ขาไหนขาวางยังไงครับขาวางยังไง วางตรงนี้อาทิตย์
ภาคสถาบันการเงินก็มีสถาบันการเงินเข้ามาร่วมทั้งหมด 16 แห่ง
อ๋อ อันนี้ไม่เอาออกลูกอยู่อย่างเงี้ยแหละ
จัดมาปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะซึ่งเราได้มีภาคีทั้งหมดกว่า 40 แห่ง
bird bird Angry Bird
รวมตัวกันจัดเสวนาแล้วก็ได้รับเกียรติจาก
ใช่ใช่อ่ะทิพย์
ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านกิติรัตน์ ณ ระนองจะมาเป็นโอปาฐกให้ที่หอทรัพย์แห่งประเทศไทยวันที่
พอแล้ว
27 สิงหาคม ชั้น ห้องอาจารย์สังเวียนค่ะ
พอเห็นไหมเขาบอกพอ
นับเป็นสิริมงค พลังแห่ง ของสตรี
พอ
ที่จะก้าว